รสชาติก็ใช้ได้ แต่ความที่เป็นเนื้อสังขยาความละเอียดหรือว่า texture จริงๆเนี่ยมันยังไม่มา
บรรจุภัณฑ์มีความสำคัญ เพราะจับต้องได้และเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุด
เราไม่สามารถทำเหมือนเดิมและได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
การถ่ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กล้องที่มันแพงมากมาย ใช้มือถือเรานี่แหละฮะ
แค่มีมือถือเครื่องเดียว คุณจะแบบเรียกแขกยังไง
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็เริ่มภารกิจคิดเผื่อได้
พี่พาเนี่ยเขาจะตีตามเข็มนาฬิกาตลอดเวลาเลย การทวนเข็มนาฬิกาคือการกระจายแรงโน้มถ่วงเพื่อทำให้ของมันผสมกันได้เร็วขึ้น
สีมันเข้มขึ้นจริงค่ะ
เขาเรียกอะไรรสชาติมันจะไม่เพี้ยน
ถ้าเราเลือกเฉพาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยก็จะทำให้เหลือจำนวนน้อย แต่แม่นยำมากขึ้น
การพัฒนาเพียงลำพังอาจจะไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้สูงสุดนะครับ
ก้าวกระโดดไปสู่ความท้าทายใหม่บนเส้นทางอาชีพที่คุณสร้างขึ้นได้เองค่ะ